ไปสังหารผู้นำของเฮสบอลเลาะห์ในอิหร่าน ถ้าไม่ได้ผูกพันกับประเทศที่มีสงคราม การท่องเที่ยวอาจจะไม่กระเทือน ราคาน้ำมันจะทะลุ100 ดอลลาร์ต่อบาร์เรลครับคำถามแรกคือสงครามจะใหญ่ไหม ตอนนี้ก็ยังถือว่าเศรษฐกิจไทยนั้นยังอยู่ในหมวดที่ปลอดภัย ใช้คำว่ารุนแรงถึงขั้นเสียหายถึงชีวิต
Yeah.
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักครับ กลับมาพบกับรายการโหนเศรษฐกิจกันอีก episode หนึ่งนะครับ รายการโหนเศรษฐกิจนั้นจะหยิบยกเรื่องราวทั้งไทยและเทศเข้ามาอัปเดตพูดคุยกันครับ เพราะว่าเรื่องใดก็ตามที่มีผลต่อเศรษฐกิจ เรื่องนั้นเราน่าจะทราบกันนะครับ แม้ว่าเรื่องต่างๆเหล่านั้นจะยังไม่เกิดขึ้น หรือผลกระทบอาจจะไม่รุนแรง แต่ถ้าเราทราบสัญญาณต่างๆล่วงหน้าไว้ก่อน นี่คือสิ่งจำเป็นครับในการประกอบธุรกิจ หรือในการติดตามข้อมูลข่าวสารทางเศรษฐกิจ และเรื่องเรื่องหนึ่งที่ทั้งโลกนั้นติดตามอย่างใกล้ชิดมาอย่างต่อเนื่อง และยังเป็นปัจจัยที่เป็นปัจจัยเสี่ยงที่ครอบคลุมบริบทของโลกอยู่ เศรษฐกิจโลกจะฟื้นหรือไม่ เรื่องนี้คือปัจจัยอันดับต้นๆครับ ที่จะชี้ประเด็นเลยว่าโลกจะทรุดต่อเนื่อง หรือโลกใบนี้กำลังจะฟื้นขึ้นและไม่มีปัญหา แน่นอนครับเรื่องที่ผมพูดนั้นคือเรื่องของปัญหาตะวันออกกลาง และทุกครั้งที่ตะวันออกกลางมีปัญหานั้นจะเป็นเรื่องที่ผูกพันกับน้ำมัน ประเทศผู้ผลิตน้ำมันถ้าได้รับผลกระทบนั้นจะมีผลทำให้ราคาน้ำมันในแต่ละโลกนั้นปรับตัวสูงขึ้น และมีผลทำให้เงินเฟ้อสูงขึ้น และมีผลทำให้ธนาคารกลางของประเทศนั้นๆ จะต้องขึ้นดอกเบี้ยเพื่อสกัดกั้นเงินเฟ้อ เหตุการณ์นี้เคยเกิดขึ้นในช่วงของสงครามรัสเซียยูเครนที่มีสงครามเกิดขึ้น และรัสเซียนั้นเป็นประเทศยักษ์ใหญ่อันดับ2ของโลกที่ผลิตน้ำมันป้อนสู่ตลาดโลกประมาณ10 ล้านบาร์เรลต่อวัน เมื่อมีสงครามรัสเซียยูเครนการ sanction รัสเซีย การปิดให้รัสเซียไม่สามารถขายน้ำมันให้คนอื่นได้ทำให้ราคาน้ำมันนั้นวิ่งสูงขึ้น เพราะปริมาณน้ำมันนั้นดูเหมือนจะลดน้อยลง ตอนนั้นราคาน้ำมันแพงขึ้นถึง120 ดอลลาร์ต่อบาร์เรล และทำให้เราเจอสถานการณ์ที่ดอกเบี้ยแพงเงินเฟ้อสูง และทำให้เศรษฐกิจซึมมาถึงปัจจุบันครับ เหตุการณ์ที่ผมกำลังพูดถึงก็คือเหตุการณ์ที่เป็นสงครามระหว่างอิสราเอลกับฮามาสในฉนวนกาซาในวันที่ 7 ตุลาคม 2566 นั้น กลุ่มกองกำลังฮามาสได้เข้าไปโจมตีประชาชนพลเรือนและทหารในอิสราเอล และมีการจับตัวประกันไป หลังจากนั้นอิสราเอลนั้นใช้ปฏิบัติการทางการทหารตอบโต้ทั้งยิงขีปนาวุธ ยิงจรวดพิสัยไกล และเข้าใช้กองกำลังของทหารราบไปกวาดล้างกลุ่มฮามาส มีการสรุปนะครับว่า 1 ปีให้หลัง นับจาก 7 ตุลาคม 2566 1 ปีพอถึงตุลา 67 น่าจะมีประชาชนเสียชีวิต หรือผู้เสียชีวิตทั้งทหารและพลเรือนประมาณ 41,500 คน และมีผู้บาดเจ็บอีก 100,000 คน และผู้สูญหาย 10,000 คนครับ และในนั้นส่วนใหญ่ส่วนหนึ่งจะเป็นเด็กและสตรี จุดหนึ่งหลายฝ่ายพยายามที่จะทำให้การเจรจาหยุดยิงเกิดขึ้นระหว่างอิสราเอลกับฮามาสผลที่เกิดขึ้นคือหยุดได้เพียงแค่7วันครับ และกรณีล่าสุดที่สหรัฐพยายามเป็นกาวใจ ร่วมกับอียิปต์กับโอมานและประเทศต่างๆในตะวันออกกลางพยายามทำให้กลุ่มอิสราเอลกับฮามาสนั้นประสานลงรอยกันให้ได้ปรากฏยังไม่มีความคืบหน้า และในช่วงของประมาณเดือนปลายเดือนกันยา ปรากฏว่า อิสราเอลก็ได้โจมตีผู้นำฮามาสในประเทศอิหร่าน และทำให้ในช่วงต้นเดือนตุลาคมนั้นอิหร่านตอบโต้ได้ยิงขีปนาวุธพิสัยไกล180 ลูกเข้าไปถล่มในประเทศอิสราเอลและอิสราเอลนั้นใช้ โดรนในการสกัดกั้นแม้ว่าไม่ได้รับความเสียหายรุนแรงแต่มันเป็นเชิงสัญลักษณ์ว่าอิสราเอลถูกโจมตีโดยอิหร่านบอกว่าอิสราเอลไปโจมตีถึงประเทศอิหร่าน จึงเป็นโอกาสที่ทำให้เกิดสงครามได้ง่ายครับ และอิสราเอลก็บอกว่าจะตอบโต้อิหร่านกลับแน่นอนและจะตอบโต้แบบรุนแรง ใช้คำว่ารุนแรงถึงขั้นเสียหายถึงชีวิต รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมพูดแบบนั้นและท่าทีของนายกรัฐมนตรีเนทันยาฮูก็ไม่ได้ลดท่าทีในการที่จะบอกว่าจะเจรจาหรือจะผ่อนคลายเรื่องของการรบหรือโจมตีอิหร่าน แน่นอนนะครับว่าตลอดเวลาที่ผ่านมานั้นสงครามอาจจะอยู่ในบริเวณฉนวนกาซาซึ่งมีประเทศผูกพันก็คืออิสราเอลกับทางด้าน กลุ่มของเลบานอนหรือในฉนวนกาซาปาเลสไตน์เท่านั้น ยังไม่มีเหตุการณ์ที่จะทำให้เกิดการสู้รบขยายไปยังอิหร่านหรือประเทศอื่นๆในบริเวณใกล้เคียงซึ่งบริเวณใกล้เคียงก็จะมีซีเรียนะครับมีอิรักนะครับมีจอร์แดน ยังไม่มีสงครามที่ขยายใหญ่ขนาดนั้นแต่หลายคนเริ่มกังวลครับหลังจากที่อิหร่านกลับไปโจมตีโดยใช้โดรนโจมตีอิสราเอลเพื่อตอบโต้การที่อิสราเอลไปสังหารผู้นำของเฮสบอลเลาะห์ในอิหร่าน ซึ่งตรงจุดนี้เองทำให้ราคาน้ำมันถีบตัวสูงขึ้นจาก75 ดอลลาร์ต่อบาร์เรลไปถึง80 ดอลลาร์ต่อบาร์เรลในช่วง2สัปดาห์ที่ผ่านมา และจุดที่คนกลัวคือว่าถ้ามีการโจมตีของอิสราเอลต่ออิหร่านและเกิดสงครามขึ้นราคาน้ำมันจะทะลุ100 ดอลลาร์ต่อบาร์เรลครับ ตลาดโลกกลัวกันมาก และทำให้ผู้นำอาหรับหลายชาติโทรศัพท์ไปล็อบบี้สหรัฐอเมริกาว่าขอให้อิสราเอลอย่าโจมตีแหล่งน้ำมันหรือแหล่งนิวเคลียร์ของอิหร่านนะเพราะหลายคนประเมินว่าอิสราเอลจะโจมตีกลับด้วย โรงงานนิวเคลียร์กับแหล่งผลิตน้ำมันเพราะจะทำให้อิหร่านเสียหายรุนแรงในเชิงเศรษฐกิจและอาจจะทำให้เกิดการบาดเจ็บล้มตายจำนวนหนึ่ง ตรงจุดนี้เองเพราะประเทศอาหรับกลัวว่าถ้าอิสราเอลนั้น ใช้ทางผ่านของประเทศในกลุ่มอาหรับยิงขีปนาวุธพิสัยไกลหรืออะไรก็ตามอาจจะทำให้ถูกตอบโต้โดยกลุ่มกองกำลังที่สนับสนุนอิหร่าน ตรงส่วนนี้เองทำให้เขากลัวว่าแหล่งผลิตน้ำมันของโลกจะบานปลายเสียหายรุนแรง และถ้าอิหร่านปิดช่องแคบฮอร์มุส ซึ่งช่องแคบฮอร์มุสเป็นช่องแคบหลักนะครับ ที่อยู่ระหว่างอิหร่านกับโอมานนั้นจะทำให้ภาพของตัว น้ำมันซึ่งใช้เส้นทางช่องแคบฮอร์มุส ประมาณ 1 ใน 5 ของโลกหรือ 20% ของโลก หรือประมาณ 40% ของน้ำมันที่ส่งจากอาหรับเข้ามา ตรงส่วนนี้ทำให้ราคาน้ำมันจะถีบตัวสูงขึ้นรุนแรงครับ ทำให้สหรัฐโดยประธานาธิบดีโจไบเดนโทรไปพูดคุยกับนายกรัฐมนตรีเนทันยาฮูของอิสราเอลและยืนยันออกมาว่าอิสราเอลจะไม่โจมตีโรงงานนิวเคลียร์หรือแหล่งพลังงาน แน่นอนครับจุดนี้ทำให้บรรยากาศดูผ่อนคลาย แต่เราจะวิเคราะห์ในกรณีของการที่นานาชาติเริ่มเข้าไป ทำการเจรจาทางการทูตกับอิสราเอลกับอิหร่าน ซึ่งสังเกตนะครับว่าไม่มีใครอยากเห็นสงครามเพราะถ้าจีน จะเดือดร้อนเมื่ออิหร่านทำสงครามเพราะจีนนั้นนำเข้าน้ำมันจากอิหร่านมากครับเพราะอิหร่านผลิตน้ำมัน4ล้านบาร์เรลต่อวัน เบอร์ 1ของโลกคือสหรัฐอเมริกา13ล้านบาร์เรลต่อวันเบอร์ 2คือรัสเซียนะครับผลิตได้ประมาณ10ล้านบาร์เรลต่อวันและ ตัวซาอุดิอาระเบียผลิตได้9ล้านบาร์เรลต่อวันถ้าเกิดสงครามวงกว้างในบริเวณของ คาบสมุทรอาหรับปริมาณน้ำมันตลาดโลกจะขาดแคลนและจะมีผลต่อการเส้นทางการขนส่งถ้าทะเลแดงถูกปิดเส้นทางโลจิสติกจะมีปัญหาสินค้าจะค้างสต็อกจะวิ่งเดินทางไปมาด้วยความยากลำบากถ้ามีสงคราม และตรงจุดนี้เองจะมีผลต่อการท่องเที่ยวเพราะว่านักท่องเที่ยวจะกังวลและการเดินทางมาเที่ยวจะมีปัญหาคำถามแรกคือสงครามจะใหญ่ไหมถ้าไม่ใหญ่เป็นการจำกัดบริเวณเหมือนรัสเซียกับยูเครนร่วมกันแค่ 2-3 ประเทศไม่น่ามีปัญหาครับแต่ถ้าสงครามบานปลายใหญ่โตเราค่อยวิเคราะห์กันใหม่นะครับ แต่จุดนี้ถ้าเกิดสงครามระหว่าง 2-3 ประเทศไม่น่าจะมีปัญหาต่อทั้งการท่องเที่ยวเพราะมาดูตัวเลขนะครับตอนนี้นักท่องเที่ยวเข้ามาในประเทศไทยประมาณ27ล้านคนเบอร์ 1 ถึงเบอร์ 5 ก็อย่างที่เห็นแล้วครับคือจีน มาเลเซีย อินเดียเกาหลีใต้และรัสเซียประมาณนี้นะครับ5ล้านกว่าคนจนถึงล้านกว่าคนจะมีนักท่องเที่ยวของตะวันออกกลางประมาณ 2% กว่าๆหรือประมาณ1ล้านคนครับ ซึ่ง1ล้านคนเนี่ยนะครับถ้าเอาประเทศที่ผูกพันกับสงครามถ้าอยู่ในบริเวณนั้นก็จะประกอบด้วยอิรักอิหร่านอิสราเอลเยเมนเลบานอนซีเรียมีนักท่องเที่ยวเข้ามาประมาณตอนนี้เนี่ย8เดือนแรกประมาณ 700,000 กว่าคนแต่ทั้งปีอาจจะประมาณ 800,000 900,000 คน ถ้าเรานับรวมสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์เข้ามาท่องเที่ยวไทยปีแล้วประมาณ 110,000 คนและซาอุดิอาระเบียเข้ามาประมาณ 90,000 กว่าคนนั้นนักท่องเที่ยวของตะวันออกกลางจะเข้ามา1ล้านคนครับ ถ้าไม่ได้ผูกพันกับประเทศที่มีสงครามการท่องเที่ยวอาจจะไม่กระเทือน และเราก็คงสบายใจได้เพราะว่าถ้าซาอุกับอาหรับเอมิเรตส์ไม่อยู่ในพื้นที่สงคราม การติดต่อค้าขายการท่องเที่ยวจะเป็นปกติมาดูในเรื่องของการส่งออกครับ ถ้าตลาดส่งออกที่สำคัญเนี่ยประเทศเบอร์หนึ่งในอาหรับของเรายังเป็นสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ กับซาอุดิอาระเบียนะครับซึ่งก็จะมีสัดส่วนของการค้าขายกับไทยประมาณปีละแสนกว่าล้านประมาณ 1% กว่าๆนะครับแต่ถ้าเป็นกลุ่มประเทศที่อยู่ในบริเวณของพื้นที่ระหว่างอิสราเอลกับอิหร่านก็จะมีขนาดของการค้าขายประมาณระดับหมื่นล้านครับเพราะ8เดือนแรกประมาณ 7,000 กว่าล้าน ก็ไม่น่ากระเทือนมากเพราะสินค้าที่เราส่งไปในตะวันออกกลางเป็นสินค้าจำเป็นประเภทอาหารยกเว้นส่งไปอิสราเอลนะครับเป็นประเภทรถยนต์ชิ้นส่วนต่างๆดังนั้นถ้าเกิดสงครามขึ้นระหว่างอิหร่านกับอิสราเอลต้องดูครับว่าสงครามจำกัดบริเวณไหม จะมีสงครามรุนแรงบานปลายไหมจะกว้างขวางใหญ่โตแค่ไหนแต่ถ้าดูจากทางการทูตณปัจจุบันหลังจากที่สหรัฐนั้นส่ง ระบบป้องกันขีปนาวุธพิสัยไกลก็คือ THAAD เข้าไปในอิสราเอลเป็นการการันตีว่าอิสราเอลจะไม่ถูกโจมตีอย่างรุนแรงและมีระบบป้องกันโดยสหรัฐหนุนอยู่ การที่อิสราเอลบอกว่าจะไม่ตอบโต้อิหร่านในแหล่งพลังงานนิวเคลียร์หรือแหล่งน้ำมันนั้นเหมือนกับสหรัฐก็ไม่อยากให้เกิดสงครามรุนแรงบานปลาย แต่การตอบโต้ของอิสราเอลยังยืนยันโดยนายกรัฐมนตรีและผู้นำว่าตอบโต้แน่ สงครามอาจจะเป็นการยิงจรวดไปมาสกัดกันไปมาเป็นเชิงสัญลักษณ์ และคาดว่าจะไม่เกิดสงครามในระยะอันใกล้ ถ้าพลิกโผพลิกผันค่อยมาวิเคราะห์กันใหม่ครับตอนนี้ก็ยังถือว่าเศรษฐกิจไทยนั้นยังอยู่ในหมวดที่ปลอดภัยทั้งโลกยังปลอดภัยเพราะตลาดโลกราคาน้ำมันรับรู้ผลของการเจรจาการพูดคุยระหว่างสหรัฐกับอิสราเอลแล้วน้ำมันย่อลงเหลือประมาณ 70-75 ดอลลาร์ต่อบาร์เรลยังอยู่ในส่วน safe zone และเศรษฐกิจโลกก็มีความเสี่ยงเบาบางลงแต่ความเสี่ยงนี้ยังอยู่ต้องตามอย่างใกล้ชิดครับถ้ามีอะไรคืบหน้ามาอัปเดตกันใหม่ในรายการโหนเศรษฐกิจครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันนะครับเพราะนี่คือสถานีแห่งความรู้ของคณะนิเทศศาสตร์ของมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยวันนี้ลาไปก่อนครับด้วยเวลาเพียงเท่านี้สวัสดีครับ